มาถึงที่พักแล้วครับ สมุย ดูบรรยากาศตรงเคาน์เตอร์เช็คอิน เคาน์เตอร์เช็คอิน ดูบรรยากาศ บรรยากาศนะครับ ในร้าน ตรงนั้นก็เป็นที่เครื่องดื่ม มาถึงเขาก็มีเครื่องดื่มให้ อ๋อ บริการ ที่นี่ชื่ออะไรแล้วนะ
บังกะโล
บังกะโลอะไรนะ
เบวิว
ฮะ
เบวิว
เบวิว มีน้ำเสิร์ฟด้วย ขอบคุณครับ โอ้มีน้องมาชนแก้วด้วย ชนใหม่สิ
ฉันไหนฉันไหน
โอ้ ขอบคุณครับ
อ่ะฉันได้ฉันได้
โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะครับ ชื่อ น้องชื่ออะไรครับ
คือยังไง
โอเค ครับมาถึงห้องพักแล้ว ห้องพักเป็นบังกะโลนะครับ เป็นหลัง ข้างหน้าก็จะเป็น มีที่ให้นั่ง ข้างในก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ เปิดมุ้งลวดเข้ามา บรรยากาศห้อง มีเตียง โคมไฟ มีตู้เย็นนะครับ ทีวี ดูซิในตู้เย็นมีอะไรบ้าง มีน้ำให้มาตรฐานครับสองขวด เฮ้ย มีตู้เซฟให้ด้วย ไปดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ โอเคอยู่นะ ทำน้ำร้อน มีไดร์เป่าผมให้ด้วยครับ โอเคครับ ที่พักที่สมุย ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ